3 วิธีทำให้คุณเป็นที่รักของเจ้านายครับนะ 1. รู้จักเจ้านายทุกซอกทุกมุมนะต้องวิเคราะห์เจ้านายให้รอบด้านเลย นะครับเป็นคนสไตล์ไหน ชอบพูดชอบฟัง ชอบสั่งหรือชอบลงมือทำ ชอบทำอาหารแบบไหน งานอดิเรกทำอะไรมีครอบครัวไหม เลี้ยงสัตว์หรือเปล่า ถ้าอยากให้ง่าย ก็แค่ไปส่องเจ้านายในโซเชียล นะคะ เมื่อคุณรู้ทุกอย่างแล้ว คุณก็แค่ตอบสนองสิ่งที่เจ้านายชอบ นะครับข้อ 2 ครับ ทำงานให้เกินความคาดหมายของเจ้านาย ข้อนี้ทำยากนิดหนึ่ง นะ ถ้าหากเจ้านายสั่งว่าวันนี้ให้คุณติดต่อลูกค้าให้ได้2เจ้า แต่คุณติดต่อลูกค้าได้4เจ้าแบบนี้ก็จะทำให้เจ้านายประทับใจอย่างมากเลย นะครับ ข้อ 3 ครับ ทำทันที เจ้านายขอร้องหรือสั่งให้ทำอะไร ถ้าสิ่งนั้นเกี่ยวกับงาน คุณต้องทำทันทีโดยไม่ลังเลนะฮะหากสงสัยตรงไหนควรถามเจ้านายทันที และควรมีการสั่งเป็นลายลักษณ์อักษร นะฮะในอีเมลหรือใน LINE นะครับ เพื่อให้ตรวจสอบเช็คได้และสื่อสารกันไม่ผิดพลาด นะครับ กดติดตามผม Alibàba เรื่องการตลาดเรื่องสร้างตัวตนใน TikTok มีผมแล้วคุณจะอุ่นใจครับ